คลุกเคล้าจนได้รสชาติ มัสมั่นปลาซาบะจากสามแม่ครัว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Asean Vision นะคะ กับหญิงนะคะ แล้วก็แน่นอนในช่วงที่หนึ่ง เบรกที่หนึ่งของรายการช่วง Asean Special หญิงก็อยู่กับอาจารย์ตุ้ยนะคะ โค้ชทางธุรกิจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะต่อเนื่องเลยเมื่อครั้งที่แล้วเราคุยกันไว้ เกี่ยวกับเจ้าของกิจการจะต้องมีความเสี่ยงแล้วอาจารย์ก็เกริ่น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 ไป
ครับ
จนถึงการจัดการความเสี่ยงมีถึง สี่ วิธีด้วยกัน
เสียดายมากครั้งแล้วหมดเวลาซะก่อน
อ่า ใช่
นะครับก็วันนี้ก็เลยต้องต้องมานั่งรื้อฟื้นเล็กน้อยนะครับ
น่าสนใจมาก นิดนึงค่ะ
ครับก็ในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง สี่ วิธีนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่อันวิธีแรกก็คือการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง
ค่ะ อือหือ
นะครับซึ่งวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการที่เรารู้ละว่ามันจะเกิดความเสี่ยงขึ้น
ทำอันนี้มันจะเสี่ยง
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงก็คือไม่ทำมันซะ
ไม่ทำซะเลยอ่า
นะครับ รู้ว่าขับรถอันตราย
ค่ะไม่ขับซะเลย
นะครับ ถูกต้องครับ หลีกเลี่ยงก็ไม่ขับซะเลย
ให้คนอื่นมาขับให้
ถูกต้องครับ หรือไม่ก็เดินทางด้วยแท็กซี่
อ่าในกรณีที่เราแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะครับเราก็จะไม่ขับรถเอง ใช่นี่ก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือการลดและควบคุม
ลดความเสี่ยงซะ
หรือว่าก็ควบคุมนะครับ จริงๆในนี้มันแบ่งเป็นสองด้านครับการลดและควบคุมเนี่ย
ค่ะ
อันนึงก็คือลดโอกาสในการเกิดความเสี่ยงครับ
ค่ะ
การลดเช่นผมขอยกตัวอย่าง เช่นกรณีเกิดไฟไหม้
อืม
นะครับ ไฟไหม้เนี่ยการลดความเสี่ยงเช่นเรารู้ว่าการสูบบุหรี่นะครับในโรงงานเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดเปลวไฟนะครับก็เกิดไฟไหม้ได้ในโรงงานนะครับ
มัน อืมค่ะ
การลดก็คือการห้ามสูบบุหรี่
อ่า
ลดโอกาสในการเกิด
ไฟไหม้
เปลวไฟ
อ่า
นะครับส่วนกรณีที่ควบคุม
ค่ะ
นะครับ มันทำให้ความสูญเสียลดลง
อือหือ
การควบคุมไม่ได้ทำให้โอกาสในการเกิดลดลง เช่น
แต่ความสูญเสียลดลงอ่าฮะ
ใช่ครับ เช่นกรณีเรามีสปริงเกอร์นะครับ ไอตัวหัวแดงๆ
ในโรงงาน อ่า
มีตัวถังแดงๆเอาไว้ดับเพลิงนะครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าเราติดตั้งแล้วจะทำให้ความเสี่ยงในการเกิดไฟไหม้ลดลง
ค่ะ
แต่มันทำให้เมื่อเกิดไฟไหม้แล้วเนี่ยเราสามารถจำกัดวงในการเกิดความสูญเสียได้
อ่า ความเสียหายมันก็
จะถูกควบคุมจำกัดเอาไว้
อ่าด้วย น้ำของเราเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ส่วนวิธีที่สามนะครับ
อืม
ก็คือเรื่องของการรับความเสี่ยงไว้เอง
ค่ะ รับไว้คนเดียว
รับไว้คนเดียว
ไฟไหม้ยินดี
ให้มอดไหม้กับร่างกายเรานะครับ คงไม่ใช่
ว้ายเฮ้ย
แต่ว่าในเรื่องของการรับความเสี่ยงไว้เองเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
คือรับความเสี่ยงในแง่ของความสูญเสีย
อือหือ
นะครับ ในเมื่อเรารู้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยมันจะมีความสูญเสียทางการเงินเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ การรับความเสี่ยงไว้เองเนี่ยนะครับ ก็หมายถึงว่าเราอาจจะต้องเตรียมเงินเพื่อชดเชยความเสียหายก้อนนั้นไว้
อืม อืม
นะครับบริหารจัดการเองนะครับเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราอาจจะลดและควบคุมได้บางส่วนแต่ความเสียหายส่วนใหญ่ยังเกิดขึ้นอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็ต้องมีการเตรียมเงินเอาไว้
อือหือ
เพื่อเกิดกรณีเหตุนั้นเนี่ยบริษัทหรือว่าตัวเราเองเนี่ยไม่มีความสูญเสียหรือว่าไม่อาจจะทำให้ครอบครัวไม่ถึงกับขนาดล้มละลาย
อ่า ใช่
นะครับนี่คือการรับความเสี่ยงไว้เอง
แต่เราก็ต้องมีแบบว่าเพียงพอนะ ถ้าจะรับไว้เองเนี่ย
ใช่ครับ ใช่มันก็มีการวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วความเสี่ยงที่เกิดขึ้นหรือความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ในระดับไหน
อืม
แล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมเนี่ยต้องเตรียมได้ต้องเตรียมเพียงพอไหมนะครับแต่มันก็จะมีหลายๆกรณีนะครับที่เราไม่ได้มีการเตรียมเงินเพียงพอแต่มันไม่สามารถที่จะจัดการวิธีการอื่นได้
อืม อื ม แต่เราก็ต้องรับไว้เอง
เราต้องรับไว้อย่างเช่นนะครับคนเคยเป็นมะเร็งมาก่อน
ค่ะ
นะครับวันนี้อยากจะโอนความเสี่ยงซึ่งจะเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะคุยกันนะครับโอนความเสี่ยงคือหาให้คนอื่นเนี่ยมารับผิดชอบในเรื่องค่ารักษาแทน
โอน <chuckles> ประกัน
นะครับอ่าเป็นเรื่องการวางแผนประกันถูกครับเพียงแต่ว่าเคยเป็นมาแล้ววันนี้ถามว่าจะบริษัทไหนที่มารับประกันเราไหม
ถ้าอย่างนั้น อ่า โอ้ยากอ่ะ
มันก็จะยากขึ้น
หาหาแทบอืมหายาก
งั้น มันก็จะเป็นความเสี่ยงของบริษัทประกันงั้นบริษัทประกันก็อาจจะปฏิเสธในการรับประกันละ
ค่ะ อืม ใช่
งั้นอยากจะโอนความเสี่ยงโอนไม่ได้
ใช่
ลดและควบคุมถามว่าโอเคเราอาจจะลดได้แต่มันไม่ได้สามารถบอกได้เลยว่าเราจะไม่เป็นอีก
อืมค่ะ
ถูกครับคนเคยมีประวัติการเป็นมะเร็ง
อ่า ก็อาจจะแพร่
นะครับ มันก็จะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นได้มากกว่าคนที่ไม่เคยเป็นมะเร็งมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เองเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องยอมรับความเสี่ยงไว้เอง
ใช่ อือฮะ อืม
โดยที่เราอาจจะไม่มีกองทุนที่เพียงพอ
เราต้องเก็บตังค์เพื่อที่จะรับไว้เอง
ก็ต้องทยอยเก็บใช่นะครับหรือหาวิธีการจัดสรรด้านอื่นนะครับในเมื่อเรารู้แล้วว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ อืม
นะครับส่วนวิธีสุดท้ายคือวิธีการโอนความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับซึ่งวิธีการนี้ก็อย่างเมื่อกี้เราคุยกันเกินเกินไปแล้วนะครับมันก็คือวิธีการหนึ่งในการโอนความสูญเสียนะครับโอนความสูญเสียที่ไม่ว่าเราโอนความเสี่ยงแล้วเราจะไม่เจ็บป่วยนะครับเราก็ยังเจ็บป่วยอยู่แต่เพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายหรือว่าความสูญเสียทางการเงินที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่ต้องรักษาพยาบาลตัวนี้ไม่ต้องจ่ายเองละ
ค่ะ อ่า มีคนมาช่วยแล้ว
มีคนมาช่วยละ
อืม มันจะมีแค่แบบการทำประกันวิธีเดียวเหรอคะอาจารย์เท่าที่เห็นเห็นมา
จริงๆวิธีการโอนความเสี่ยงก็มีวิธีการอื่นเหมือนกันนะครับเช่นวันนี้นะครับเราเก็บเงินไว้เอง
อ๋อ ค่ะ
นะครับเราอาจจะอันตราย
อ๋อมีคนมาปล้น
ถูกไหมครับเราก็เอาเงินไปฝากไว้กับ
อ่า อ๋อก็โอนความเสี่ยงไปให้ธนาคารเขาช่วยดูแลซะ
ธนาคาร ใช่ครับ
อ่า เราก็จะไม่เสี่ยงแล้ว
เราอาจจะบอกเฮ้ยอันนี้มันได้ผลประโยชน์ทางดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับในบางประเทศนะครับการฝากเงินไม่มีดอกเบี้ยคิดค่าฝากด้วย
อ่า ค่ะ อ๋อ เออเพื่อความปลอดภัยก็เหมือนไทยเราก็นะ
นะครับ
ถ้ามีตู้เซฟไงตู้เซฟ
อ่าเป็นการใช้ตู้เซฟในธนาคารนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการโอนความเสี่ยงหรือว่าดูแลความรับผิดชอบในการถูกขโมย
อ่า อ
เหมือนกันนะครับงั้นจริงๆการโอนความเสี่ยงก็ไม่ได้เรื่องการประกันทั้งหมดในเรื่องของการประทำประกันนะครับก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับ
ืม การ อ่า ในการโอนความเสี่ยง
ในโอนความเสี่ยงที่
แล้วมีวิธีการอื่นไหมคะ
วิธีการอื่นเองก็อย่างเช่นเรื่องของการฝากธนาคารนะครับเก็บเงินไว้กับเรานะครับมีความเสี่ยงไหมอาจจะถูกขโมยก็
อืม ใช่
ไปฝากไว้กับธนาคารนะบางคนบอกเฮ้ยมันมีดอกเบี้ยหรือเปล่าในบางประเทศนะครับดอกเบี้ยธนาคารไม่มีนะครับเงินฝากแบงค์ไม่มี
อ๋อ ต้องเสียตังค์ให้เขาอีกเพราะเราโอนความเสี่ยงไปให้เขา
ต้องเสียค่าฝากด้วย เพราะว่าอาจจะอัตราดอกเบี้ยต่ำมาก
อ๋อ
นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการโอนความเสี่ยง
ค่ะ
ประเภทหนึ่งเพียงแต่ว่าการวางแผนประกันภัยหรือว่าการซื้อประกันเนี่ยเป็นวิธีการโอนความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพ
อืม อื มนะคะก็ช่วยเราได้เวลาเกิดภัยขึ้นมา
นะครับ ใช่แต่ว่าหลายคนบอกมันมีเบี้ยประกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วมันคือต้นทุนในการบริหารความเสี่ยงอย่างในเรื่องของการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงก็มีต้นทุนเหมือนกันลองนึกภาพว่าวันนี้เกิดบ้านเราอยู่สุดซอยนะครับซอยนี้เป็นซอยเปลี่ยว
อ่าฮะ ไม่ ค่ะ อ่า ใช่
นะครับ
เราจะหลีกเลี่ยง
เราจะหลีกเลี่ยงถูกไหมครับเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆมันมีการขโมยมีโจรบ่อยๆหลีกเลี่ยงเช่นอาจจะต้องอ้อมเข้าไปอีกด้านฝั่งหนึ่ง
ค่ะ โจร อ่าก็หลีกเลี่ยงไป อ๋อเปลืองน้ำมันมากกว่าเดิมเสียเวลา
เป็นต้นทุนละ การที่เราเลือกทางนี้แทนว่าเป็นทางที่ประหยัดที่สุด
ใช
ถูกไหมค่รับงั้นจริงๆวิธีการต่างๆมันก็จะมีต้นทุนของมัน
แต่มันเสี่ยง อือหือ อ
ลดืในเรื่องของการติดสปริงเกอร์ก็มีค่าใช้จ่าย
ม ค่ะ อ่าใช่ใช่
ถูกไหมครับงั้นการบริหารความเสี่ยงมีต้นทุนเห็นว่าต้นทุนมันจะมากหรือน้อย
อืม เออ
แค่นั้นเองที่เราจะต้องพิจารณา
เพราะฉะนั้นถ้าหญิงบอกว่าสมมติติดสปริงเกอร์อันนี้เป็นการลดความเสี่ยงในการเรื่องไฟไหม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หญิงบอกงั้นไม่ติดแล้วกันหญิงไปซื้อประกันเป็นโอนความเสี่ยงอย่างเดียวจะคุ้มแบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยมันดีไหมคะอาจารย์
คำถามคือการซื้อประกันมันแค่แบ่งเบาภาระ
อือฮึ ค่ะ
แต่มันยังมี opportunity cost หรือว่าอะไรที่ต้นทุนที่มันแฝงอยู่เช่นเราอาจจะดำเนินธุรกิจได้ไม่เต็มที่เกิดเพลิงไหม้นี่จริงๆแล้วผู้ประกอบการไม่มีใครอยากเผชิญความเสี่ยงแบบนั้น
ถึงเขามีประกันเขาก็ติดสปริงเกิลเออเพื่อช่วยลดความเสี่ยงมันจะได้ช่วยได้หลายๆทางใช่ไหมคะ
ก็ยังติดอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับผมงั้นแต่จริงการติดสปริงเกอร์เองเบี้ยประกันก็จะถูกลง
อืม อือฮึ อ๋อในประกันก็จะระบุด้วยว่าถ้าคุณมีการติดสปริงเกอร์อ่า
ใช่ครับเบี้ยประกันก็จะถูกลงนะครับเพราะว่าความเสี่ยงเขาลดลงความเสี่ยงบริษัทประกันลดลงเพราะฉะนั้นพอความเสี่ยงบริษัทประกันลดลงเองเนี่ยเบี้ยประกันเขาก็คิดถูกลงเพราะเขามองว่าความเสี่ยงที่เขาต้องรับผิดชอบน้อยลงเหมือนกัน
อ๋อเออมันก็ช่วยๆกัน อ๋อ อือหือ อืม อ๋อเออนี่ก็ก็มีละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะนะคะถ้าทำประกันทีหนึ่งมันก็จะต้องมีข้อกำหนดในนั้นทำตรงไหนอะไรยังไงเอาอะไรมาเสริมเราจะได้แบบว่าคุ้มที่สุด
ใช่ครับ ใช่เพราะฉะนั้นในในแง่ของการบริหารความเสี่ยงนะครับผู้ประกอบการเองหรือว่าเราจะเป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วไปเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าเราเองเนี่ยมีความเสี่ยงประเภทไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเสียชีวิต
อืม ค่ะ
นะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับการเป็นโรคร้ายแรงนะครับการเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับหรือถ้าเกี่ยวข้องกับตัวทรัพย์สินก็จะเป็นเรื่องของการทำประกันรถยนต์
อือหือ อ่าประกันทรัพย์สินรถยนต์อ่า
นะครับขับรถไปชนคนอื่นเขา
อ่า
นะครับจะจ่ายไหม
จ่ายสิ
นะครับ
<laughs> ไม่จ่ายเดี๋ยวติดคุก
ไม่มีประกันก็ไม่จ่ายนะถูกไหมครับก็ต้องไปเบิกกับพรบ
อ๋อ
ซึ่งเป็นประกันภาคบังคับ
อ่าค่ะ
นะครับแต่ถ้าจะเป็นเรื่องของรับผิดชอบส่วนอื่นอันนี้ก็ต้องเป็นประกันเพศสามละที่คุ้มครองกรณีกับคู่กรณีแต่ถ้าเราบอกว่าอยากคุ้มครองรถเราด้วย
ค่ะ อ่า อืม อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นประกันประเภทสาม plus
อ๋อมันมีหลายอย่างให้เลือก
นะครับ มันก็มีสาม plus สอง plus หรือสองธรรมดาประกันชั้นหนึ่งที่จ่ายทุกอย่าง
อ่าฮะ อ่าถ้าพูดถึงเรื่องประกันเนาะอย่างพวก โอนอันนี้คือเรียกว่าอยู่ในกลุ่มโอนความเสี่ยงใช่ป่ะคะ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องของการบริหารซึ่งต้องต้องวิเคราะห์แล้วว่าเรามีความเสี่ยงอะไรบ้าง
อ่าฮะ อุ้ยแต่บางอันมันเลือกไม่ได้นะอาจารย์อย่างเช่นอ่ะทำประกันใช่ป่ะที่อาจารย์พูดประกันรถยนต์ใช่ไหมคะรถเราประมาณสิบกว่าปีเนี่ยประกันชั้นหนึ่งเขาก็ไม่เอาเราแล้วนะ
เช่นครับ อ่าอันนี้ก็ต้องดูว่ารับความเสี่ยงมันสูงละบริษัทประกันก็รับไม่ได้เขาก็จะให้เราซื้อแค่ประมาณสักสาม
เออ อืม อืม
plus หรือว่าชั้นสาม
อ่า อาจารย์คะอย่างสมมติรถเป็น ได้ประกันชั้นสาม สิบกว่าปีแล้ว
อ่าครับ
มากสุดก็ได้สามพัดอ่าอย่างนี้เราก็เอาในเรื่องของว่าเทคนิคการลดความเสี่ยงอะไรพวกนี้เข้ามาผสม
ต้องเข้ามาดูแลอาจจะเรื่องของการขับรถอย่างมีวินัยมากขึ้น
อ่าฮะ อื
นะครับในเมื่อเรารู้แล้วว่ารถเราเนี่ยไม่มีประกันชั้นหนึ่งแล้วนะครับหรือว่าจะไปจอดที่ไหนนะครับ
ม ค่ะ อือหือ
ก็อาจจะต้องระวังการถูกขโมย
นะการมีปัญหาแต่ละอย่างแล้วก็ไอตัวจัดการความเสี่ยงทั้งสี่ตัวเนี่ยมันเอามาเสริมกันได้อ่าแล้วก็เลือกให้เหมาะสมด้วย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็คือตัวเครื่องมือต่างๆเดี๋ยวเรามาว่ากัน
ค่ะ อืม
นะครับในอาทิตย์ถัดไปดีกว่า
ใช่เพราะเวลาหมดอีกแล้ว
ครับ
ในเบรกแรกนะคะของรายการ Asean Vision นะคะเพราะฉะนั้นในเบรกแรกนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ตุ้ยกันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันต่อในครั้งต่อไปและรายการของเราก็ยังไม่หมดเวลานะคะไปพักกันก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ